เอาแล้วสิครับคุณผู้ชมครับในที่สุดความจริงก็ปรากฏออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับเกมที่ไทยอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นเกิดอะไรขึ้นครับหลังผมไปสืบข้อมูลมาเพื่อนำมาขยายและเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังครับผ่านมุมมองของอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยอย่างดร.หลังชาญวิทย์ผลชีวินได้อะไรบ้างนะครับงานนี้มีสะเทือนเอเชียแน่ๆมาติดตามกันนะครับพร้อมกับความเคลื่อนไหวของ AFC ที่ผวาครับกับตัวแปรทีมชาติไทยที่อาจจะพลิกสถานการณ์ได้เกิดอะไรขึ้นมาติดตามกันนะครับและมาต่อเนื่องอาเซียนอัปเดตครับอินโดยังโดนปรับอ่วมนะครับหลังกองเชียร์คนป่าบางกลุ่มทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมเกิดอะไรขึ้นมาดูกันนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ พี่น้องบอลไทย เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่ากลายเป็นสถานการณ์ที่น่าจับตามองแบบสุดๆไปในทันทีแล้วครับสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีตอนนี้นับถอยหลังแล้วนะครับกำลังจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์การแข่งขันอย่างเป็นทางการนัดแรกเนี่ยจะเจอกับอุซเบกิสถานในวันที่ 3 เมษายนแน่นอนนะครับประเด็นหนึ่งที่ผมเห็นแฟนบอลไทยเนี่ยโอ้โห อยากรู้อยากทราบมากนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นในเกมที่ไทยอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นแล้วยิ่งไปตามกระแสในโลกโซเชียลเนี่ยทั้งใน YouTube Facebook เนี่ยโอ้โหทุกคนให้ความสนใจเป็นอย่างมากว่ามันเกิดขึ้นยังไงมันมีประเด็นโอ้โหใน YouTube เนี่ยเต็มไปหมดเลยครับแพ้ยับบ้างโดนยิงบ้างชนะบ้างไปช็อกเขาบ้างโมซัวตัวเหลงไปหมดครับผมก็เลยอยากจะรู้นะครับแต่ต้องรักษามารยาทนิดนึงนะครับอันนี้ยอมรับตรงๆนะครับว่า แม้กระทั่งการไปหาข้อมูลล่าสุดผมเองเนี่ยเดินทางนะครับไปเกาะติดงานแถลงข่าวนะครับฟุตบอล7สีที่เขามีการแถลงอย่างเป็นทางการแล้วก็มีโอกาสนะครับได้ไปพูดคุยแล้วก็สอบถามถึงมุมมองกับทางดร.ชาญวิทย์หนชีวินนะครับหรืออาจารย์หลังนะครับในฐานะอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแล้วจะเห็นว่าบทบาทของแกเนี่ยดูแลทีมชุดนี้เป็นพิเศษคำถามแรกที่ผมยิงถามแกเลยคืออาจารย์ ผลงานอุ่นเครื่องระหว่างไทยกับญี่ปุ่นมันจบเท่าไหร่นะครับตอนแรกผมก็นึกว่าอาจารย์จะบอกนะบอกไม่ได้เขาปิดผลงานแข่งขันไม่ให้รู้ให้ทราบนะครับก็โอ้โหเรียกว่าจบเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้โอเคไม่บอกไม่เป็นไรผมก็อยากรู้อยากทราบนะครับเกี่ยวกับการที่ทีมฟุตบอล U17 ปีไทยของเราได้มีโอกาสอุ่นเครื่องกับทีมชาติญี่ปุ่น U17 คือสิ่งที่มันน่าตื่นเต้นคือการอุ่นกับทีมชาติญี่ปุ่น U17 เนี่ยนะครับมันคือทีมระดับโลกเลยนะเพราะว่าถ้าเราดูผลงานของญี่ปุ่น กับทีมใน generation เนี้ยถือว่าเขาไปไกลมากแล้วนะมันน่าจะได้อะไรเยอะมากๆนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับอาจารย์ยอมตอบยอมบอกให้นะครับว่า ทั้งหมดทั้งมวลของการอุ่นเครื่อง ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นเนี่ย เราเนี่ยต้องยอมรับอยู่หลายข้อนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความพร้อมของทีมชาติญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลวิธีของทีมชาติญี่ปุ่นทุกอย่างเนี่ยดูจะก้าวล้ำนำทีมชาติไทยของเรา เยอะพอสมควรอันนี้คือสิ่งที่อาจารย์บอกอย่างชัดเจนเลย แต่อาจารย์ก็วิเคราะห์ให้ฟังว่าจริงๆอ่ะทีมชาติไทย U17 ของเราถือว่าเตรียมตัวได้ดีมากแล้วนะเพราะว่าเตรียมถึง3แคมป์นะครับตั้งใจแบบสุดๆทั้งตั้งแต่การคัดตัวเข้ามาการผ่านทัวร์นาเมนต์ต่างๆเข้ามา อาจารย์บอกแบบมีความหวังว่าชุดนี้เป็นชุดที่มีพรสวรรค์สูงมากสำหรับ U17 ปีไทยของเราเต็มไปด้วยผู้เล่นที่มีความกระหายมีทักษะที่ยอดเยี่ยมการดวลกันกับญี่ปุ่นเนี่ยทำให้ทีมชาติไทยของเราได้เห็นจุดหนึ่งที่สำคัญและน่าจะเป็นกระจกสะท้อนทีมชาติไทยเลยนะครับอาจารย์บอกว่าอย่างชัดเจนว่าเรื่องพละกำลังเรื่องอะไรเราสู้เขาได้ทักษะเราสู้เขาได้ระบบเราสู้เขาได้หมดติดอยู่แค่เรื่องเดียวเหมือนกับว่าณตอนนี้เนี่ยทีม U17 ปีไม่ใช่แค่ทีม U17 ปีนะครับทุกชุดทุกรุ่นของทีมชาติไทยเนี่ย มีอาการเรื่องของการแหยงในเรื่องของความแข็งแกร่งเรื่องจิตใจ คือไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นวันนี้เนี่ยบอลไทยไม่ว่าจะเจอกับญี่ปุ่น หรือแม้กระทั่งเกาหลีใต้เนี่ย สภาพจิตใจไม่ได้ครับพอไม่ได้เนี่ยนะครับมันส่งผลต่อภาพโดยรวมเลยนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับญี่ปุ่นเองก็ชี้แนะให้เห็นเลยว่า ถ้าหากเราจะพัฒนาเอา step แรกยังไม่ต้องไปตามญี่ปุ่น U17 ระดับโลกนะ ถ้าจะขึ้นมาสะเทือนเอเชียก่อนเนี่ย สิ่งนี้ต้องปรับอย่างเร่งด่วนคือ mindset ในการเลิกกลัวนะครับแล้วก็ใช้ความแข็งแกร่งของจิตใจมั่นใจว่าเราชนะได้นะครับยกตัวอย่างแบบนี้ดีกว่าหลายคนบอกว่าโหมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอบิ๊กแชมป์ผมเล่าแบบนี้ลองนึกสังเกตเวลาเราเล่นในอาเซียนแล้วเจอกับทีมแถวเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะครับเราจะเล่นด้วยภาวะจิตใจที่มั่นใจกว่านะครับแต่หลังๆไม่ค่อยเห็นแล้วไม่รู้เป็นไรนะครับ เช่นเดียวกับไทยเวลาเจอกับญี่ปุ่นอารมณ์เป็นแบบนั้นจริงนะครับซึ่งผลลัพธ์ของการอุ่นเครื่องในครั้งนี้เนี่ยมันทำให้ทีมงานสตาฟโค้ชเนี่ยได้เห็นนะว่าเฮ้ย อันนี้แหละคือกุญแจสำคัญคือถ้าเราจะไปสู่จุดสำเร็จจริงๆเราต้องแก้ไขเรื่องนี้ให้ได้โดยเร็วนะครับเรื่องสภาพร่างกายงวดนี้เตรียมตัวกันดีมากนะเราเห็นว่าโห ซ้อมกันเข้มซ้อมกันหนักเรื่องของทักษะไม่เป็นรองนะครับเป็นรองแค่เรื่องเดียวว่าเวลาเจอเขาเนี่ยนะครับเลิกที่จะกลัวเลิกที่จะเกรงคือจะบอกว่ากลัวก็ไม่ใช่มันเกรงนะครับแบบเฮ้ยเขาจะมาแบบไหนเราต้องเล่นแบบเป็นตัวของเราเองมากที่สุดนี่คือสิ่งที่ได้รับจากเกมนี้นะครับแล้วน่าจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ไทยเราได้ตื่นจากธรรมะอะไรบางอย่างนะครับถ้าจะก้าวข้ามนะครับชาติที่เขาเก่งๆหรือว่าพัฒนาไปเท่าเขาเนี่ยเราต้องสู้นะครับแบบมั่นใจว่าชนะเขาได้นี่คือสิ่งที่เราได้รับการชี้แนะมานะก็ทำให้เห็นภาพชัดๆนะครับพอไปคุยกับผู้ใหญ่ที่เขาดูแลชุดนี้นะครับเขาพูดได้น่าสนใจผมก็ถามแบบตรงๆเลยนะว่าอาจารย์แล้วเรามีลุ้นไหมอยู่กับอุซเบย์อยู่กับซาอุดิอาระเบียอยู่กับจีน อาจารย์ให้ความคิดเห็น ได้ดีมากนะครับแกบอกชัดเลยว่า ย้ำนะ ไม่ใช่แค่ทีมชาติไทยที่เตรียมตัวได้ดีนะอุซเบกิสถานเนี่ยถือว่าเตรียมตัวมาดีกว่าเรานะครับเก็บตัวยาวนานกว่าเราและระบบเยาวชนทีมชาติแข็งแกร่งกว่าเรานี่คือชาติที่ทีมชาติไทยต้องระวังที่สุดในการเล่นนะครับแต่ก็ต้องบอกแบบนี้พอเราเจอกับญี่ปุ่นมาแล้วเนี่ยเราเจอกับอุซเบย์เนี่ยถ้าเราปรับหลายๆอย่างปรับโทนได้เนี่ย แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องตื่นขึ้นมาจากธรรมะอะไรบางอย่างเนี่ยเรามีโอกาสผ่านได้นะแต่ต้องวัดกันเกมแรกก่อนนะครับส่วนกับซาอุดิอาระเบียนะครับทางด้านของอาจารย์หลังก็บอกได้อย่างน่าสนใจว่าวันนี้เนี่ย ความเปลี่ยนแปลงของฟุตบอลในทางเอเชียตะวันออกโดยเฉพาะฝั่งอาหรับเนี่ยเขายกระดับขึ้นเยอะนะครับเมื่อก่อนเนี้ยฝั่งอาหรับก็มักจะเตะอยู่ในโซนของตัวเองนะครับแล้วเวลาเราไปเล่นโซนเขาเราก็เป็นรองนะเรื่องสภาพอากาศบ้างอะไรบ้างแต่วันนี้ทีมจากตะวันออกกลางเริ่มออกมาเดินทางอุ่นเครื่องนะครับหลายๆโซนมากขึ้นก็ทำให้เขาเนี่ยขยายตัวแต่ก็ต้องยอมรับว่าซาอุดิอาระเบียกับไทยเจอกันสนุกนะจะเป็นรองแค่เรื่องเดียวคือเล่นในบ้านของซาอุดิอาระเบียแต่ถ้าเราเล่นด้วยความมั่นใจคุมโทนได้มีโอกาสเหมือนกันส่วนกับจีนเนี่ยนะครับอาจารย์หลังบอกเลยมาเลยชั่วโมงนี้วัดได้เลยทั้งเรื่องของสภาพจิตใจทุกอย่างพร้อมหมดไม่เคยกลัวอยู่แล้วกับจีนนะปัจจุบันเนี่ย มันก็เลยทำให้ผมมองคิดว่าโอ้โหแบบนี้ โอกาสของเราน่าสนใจนะคืออาจารย์แกก็พูดได้น่าให้เห็นภาพหนึ่งข้อก็คือ มันแปลกอยู่เรื่องเดียวคือเราจับสลากมาแล้วมันเจอกลุ่มที่มันแข็งแกร่งมากนะครับเราพลาดไม่ได้เลยแม้แต่เกมเดียวนี่แหละเป็นจุดที่ไทยจะต้องระวังนะครับแต่เมื่อเราผ่านญี่ปุ่นมาแล้วได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างแล้วอะไรอะไรก็ยังจะเกิดขึ้นได้เป็นไงครับคุณผู้ชมไปหาคำตอบมาแบบนี้คือต้องยอมรับว่าวันนี้เนี่ยกระแสเรื่องผลการอุ่นเครื่องอ่ะก็ยอมรับแหละผมก็มองคล้ายๆหลายๆท่านแล้วกันนะครับแต่ว่าการที่เราได้มุมมองตรงนี้มาเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะเพราะว่าผมเนี่ยกำลังจะอัปเดตล่าสุดครับของทางฝั่งฝ่ายจัดการแข่งขันหรือ AFC ได้มีการคลอดบทความครับซาอุดิอาระเบีย 2025 Player to Watch นะครับหรือนักเตะที่น่าจับตามองในรายการนี้นะครับก็ต้องบอกว่านะครับก็น่าสนใจหลายๆคนที่เขาหยิบยกขึ้นมานะครับแต่ว่าทางฝั่งของไทยเราเนี่ยทาง AFC ครับให้จับตานักเตะคนนี้เลยครับตัวละครลับตัวแปรสำคัญลูกครึ่งไทยอังกฤษอย่างซินวาแม็กเซสครับที่จะเข้ามาเป็นนะครับตัวพลิกสถานการณ์ของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับเพราะว่าทาง AFC เขามองว่าโหผู้เล่นรายนี้มาจากอาคาเดมี่ใหญ่อย่างสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งอนาคตไกลของโลกเลยทีเดียวที่เลือกมาเล่นให้กับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเรานะครับก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งตัวแปรที่ทาง AFC ออกมายกย่องเกี่ยวกับกรณีนี้นั่นเองสรุปภาพรวมนะคุณผู้ชมสำหรับทีมชาติไทยนะครับ U17 เนี่ย บอกเล่ากันแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับว่าได้ลุ้นนะครับพอผมเก็บเกี่ยวข้อมูลแล้วเนี่ยได้ลุ้นพอสมควรเลยนะครับแต่ว่าจะจบอย่างไรเนี่ยต้องมาดูกันนะครับเพราะว่าผลการแข่งขันเนี่ยมันก็จะเริ่มบอกถึงทิศทางและอนาคตของเราสุดท้ายนะครับเราต้องสู้ แบบ 100% เมื่อเราได้ผ่านประสบการณ์แบบนี้มาแล้วนะครับได้อุ่นเครื่องกับทีมระดับท็อปไปแล้วเนี่ยเราก็น่าจะได้อะไรหลากหลายอย่างกลับมานั่นเองนะครับมาติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทย U17 ปีของเรากันนะครับคุณผู้ชมครับ ต่อเนื่องกันที่อัปเดตอาเซียนกันหน่อยนะครับกลายเป็นเรื่องราวขายขี้หน้าอีกแล้วนะครับสำหรับทีมคนป่าอย่างอินโดนีเซียครับที่ล่าสุดเนี่ยโอ้โหแสดงพฤติกรรมที่ทำลายภาพลักษณ์ของทีมอินโดนีเซียส่วนใหญ่ให้กลายเป็นผู้ร้ายอีกแล้วจากกรณีครับที่มีกลุ่มแฟนบอลคนป่าครับ ไปทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมครับโห่ใส่เพลงชาติของบาเรนนะครับเรื่องนี้มันก็มีประเด็นมาตั้งแต่เกมที่อินโดบุกไปเยือนบาเรนแล้วก็ถูกตีเสมอในช่วงวินาทีสุดท้ายโดยฝั่งอินโดก็มองว่าพวกเขาเนี่ยโดนเอาเปรียบทดเวลาเกินอะไรทำนองนี้นะครับมันก็ลุกลามมาจนถึงเกมที่บาเรนต้องบุกมาเยือนอินโดแล้วก็เจอฝั่งอินโดเอาคืนเกี่ยวกับเรื่องนี้แน่นอนเป็นบทสัมภาษณ์นะครับของดาแกนทาลายิสนะครับกุนซือบาเรนที่ออกมายอมรับต่อหน้าสาธารณชนว่าเขาเองเนี่ยผิดหวังกับพฤติกรรมของคนป่ามากบอกว่าต้องขออภัยล่วงหน้าสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยผมมาที่นี่ในฐานะตัวแทนของประเทศบาเรนเมื่อมีเพลงบรรเลง ของเพลงชาติเรานะครับมีผู้คนในสนามที่อินโดกว่า 65,000 คน คนที่ไม่เคารพเพลงชาติของผมเนี่ยดังนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันทำให้ผมเนี่ยรู้ซึ้งถึงประเทศแห่งนี้ได้เป็นอย่างดีว่าการกระทำของแฟนคนป่าบางกลุ่มเนี่ยมันทำลายภาพลักษณ์ที่ดีงามและแน่นอนนะครับครั้งนี้ทางฝั่งของฟีฟ่าก็มีการติวเข้มมาที่ AFC เป็นที่เรียบร้อยว่าพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยมันไม่เหมาะสมนะเพราะว่า เรื่องนี้นะครับมันเกิดขึ้นหลายครั้งหลายคราแล้วเช่นกันนะครับเกี่ยวกับการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียไม่ใช่แค่อินโดนะก่อนหน้านี้ก็จะมีเกมที่ บาเรนก็แสบเหมือนกันนะครับไปยิงเลเซอร์ใส่นักเตะญี่ปุ่นบางคนจนทำให้โค้ชญี่ปุ่นอย่างโมริยาสึเนี่ยก็โกรธจัดนะตอนนั้นเขาให้สัมภาษณ์ไปว่าแต่ละประเทศเนี่ยก็มีวัฒนธรรมมุมมองที่แตกต่างกันฉันอยากเคารพความหลากหลายนะแต่จะต้องไม่ทำลายความเป็นมืออาชีพของฟุตบอลด้วยนะครับโกลาหลไปหมดกันแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับและแน่นอนนะครับจากผลการกระทำดังกล่าวเนี่ยนะครับทำให้ทีมชาติอินโดนีเซียโดนลงดาบนะ AFC ปรับ 5,000 ฟรังก์สวิสคิดเป็นเงินไทยก็แค่ 200,000 บาทเท่านั้นนะครับขนหน้าแข้งอินโดนีเซียไม่ร่วงหรอกเช่นเดียวกับบาเรนนะครับก็โดนปรับ 10,000 ฟรังก์สวิสนะครับก็แรงกว่าทางอินโดนีเซียนะครับก็เป็นอีกหนึ่งภาพลักษณ์ที่น่าสนใจเหมือนกันสำหรับฟุตบอลในย่านเอเชียที่บางชาติก็ยังไม่เป็นมืออาชีพเพียงพอเนาะแต่ก็ต้องยอมรับแหละว่าการแข่งขันช่วงนี้มันค่อนข้างเข้มข้นมากๆเลยทีเดียวนะแต่ก็ต้องบอกแล้วกันว่าความเป็นมืออาชีพถือว่าสำคัญมากเพราะว่าอย่างที่เรารู้เราทราบแหละฟุตบอลมันจะสวยงามต่อเมื่อทุกคนเข้าใจนะครับในวัฒนธรรมการเชียร์ที่มันทำให้เกมฟุตบอลสนุกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจะหนักจะเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ